วันนี้พ่อไทยและแม่เอ๋ได้จัดทำการบูชาด้วยความศรัทธาด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเทวฤทธิ์และเหล่าเทวดาเจ้าทั้งหลายที่ได้เสด็จลงมาสโมสรอำนวยอวยพระพรชัยมาให้ก่อเกิดซึ่งความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองในวันนี้ลูกจะขอด้วยพุทธะเป็นมหาบารมีธรรมะเป็นมหาบารมีสังฆะเป็นมหาบารมี อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งปักนะครับเดี๋ยวว่าตามผมก่อนนะครับนะครับเดี๋ยวว่าตามผมก่อนนะครับ สาธุ อุกาสะ สายะ สห ปฏิ นามัง อาทิ กะเต สุขา ทะโต ยะประทุมาประพิตวา วิเสโส วิเสอิ อิเสเส พุทธ นาเมอิ อิเมนา พุทธ ตังโสอิ อิโสตัง
อิโสตัง
พุทธ
พุทธ
ปิติอิ
ปิติอิ
น้อมรับ
น้อม
สักการะบูชา
สักการะบูชา
เทพเทวา
เทพเทวา
เบื้องบนสิบหกพรหมแห่งสวงสวรรค์ สิบห้าชั้นเจ้าปัตตภี สิบสี่แห่งเมืองบาดาล ยี่สิบเอ็ดหรือพระแม่ธรณี อีกทั้งสิบสองราศี วันนี้ขอพระพุทธังมาเปิด ขอพระธรรมังมาเปิด ขอพระสังฆังมาเปิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ข้าพเจ้า ได้จัดสรร นำมาปรุงแต่ง ในสถานที่แห่งนี้ และสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ข้าพเจ้าได้เคยบนบานศาลกล่าวเอาไว้ วันนี้เป็นวันดีสีมงคลพญาวันข้าพเจ้าจะได้อัญเชิญให้ทุกพระองค์ท่าน ที่ข้าพเจ้า จำได้หรือจำไม่ได้ ด้วยเจตนาและไม่เจตนาจะอัญเชิญทุกพระองค์ทรงเสด็จลงมาโดยพร้อมเพรียงกัน อีกทั้งเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าหนองคลองบึงเจ้าถนนเจ้าหนทาง ทั้งทางสามแพร่งทั้งทางสี่แพร่งณบริเวณขอบเขตแห่งนี้ และบัดนี้ได้การเวลาที่ข้าพเจ้าได้ทำการตกแต่งใบสีให้ความสมบูรณ์เพื่อรับเทพเทวดาได้เสด็จลงมาโดยพร้อมเพรียงกันแล้ว และบัดนี้ ด้วยอัคคี พาหู บุกผังสักการะ วันทนังพรหมเมฆพรหมังอินตรังเทวนังเทวตาอคันตุกะ สาธุกังมุนิวระ วจนังนะมัสสะ กาลิยะเทวสุถีพระวันตุเต พระวันตุเม นบนอบน้อมสักการะบูชา เครื่องตั้งโภชนาการ อาหารมากมีเลิศรสข้าวหวาน อันมากมายนี้ ถวายแด่องค์เทพเทวันถวายแด่องค์เทพเทวา อินพรหมยมยักษ์เทพยุดาเจ้า นางฟ้านางสวรรค์ทุกวิมานโปรดจงได้เสด็จมาแล้วรับเครื่องบูชาโดยพร้อมเพรียงกัน ครูอาจาริยัง มหังพันเต สิทธิลูกกราบน้อมบรมครูทั้งร้อยแปดพระทรงญาณเสด็จลงมาประทับประทานพรในพิธีการพิธีกรรมในวันนี้อีกทั้งลูกเทวดาทั้งหลายโปรดจงได้มาอนุโมทนา ในสิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำในวันนี้ ได้ขึ้นเครื่อง สมโภชโภชนาการอาหารมากมีเลือดรสข้าวหวานอันมากมายนี้ให้ความอุดมสมบูรณ์ให้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายได้เสด็จลงมารับเครื่องบูชาของข้าพเจ้าโดยพร้อมเพรียงกันสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยังตถาคโตสิทธิเตโช ชัยโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะพุทธโสถีพระวันตุเตพระวันตุเม และบัดนี้ได้เลิกงามยามดี ข้าพเจ้าได้อัญเชิญท่านเสด็จลงมาเรียกของทหารแล้วก็ขอให้ความอุดมสมบูรณ์ที่ข้าพเจ้าได้จัดทำให้นี้ ขอโปรดจงสะท้อนย้อนกลับมาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้เพิ่มพูนให้ความมั่งมีสีสุข ขอให้พุทธังเปิดขอให้พระธรรมังเปิดขอให้พระสังฆังเปิดเปิดเงินเปิดทองเปิดทรัพย์สมบัติเปิดทรัพย์บารมีให้แก่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าตลอดกาลและนานเทิน สิทธิมหาบารมีเทพเทวาจงได้เสด็จลงมาวันนี้รับรู้ในการพิธีการวันนี้พุทธังเปิดเป็นมหาบารมีเทวาสีมหาบารมีประทานพร อ่าช่วงนี้นางรำรำถวายด้วยนะครับนะครับ นะครับเพราะว่าเราได้ถวายของเทวดาตอนนี้ท่านลงมากันครบแล้ว เราจะได้รำถวายเป็นมิ่งมงคลชัย นะครับเราต้องทำอย่างนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ จัดเครื่องโภชนาการกราบไหว้ให้เทวดาลงมาให้ครบก่อน แล้วเราก็เอานางรำมาลำถวายนะครับเทวดาเขานั่ง นะครับ เสวยไปด้วยนะครับเราจะได้ดูนางรำไปด้วยนะเห็นไหมครับมันจะได้ครบองค์ประกอบนะครับ
รำถวายเจ็ดมังกร
พี่วุฒิมังกรทองไปอยู่ไหนครับเนี่ยมาหาหน่อยเด้ พี่วุฒิ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าพี่วุฒิรวยแล้วรวยอีก นะครับ พี่วุฒิมีแต่ความร่ำรวย <laughs> พี่วุฒิเดี๋ยวรำถวายเสร็จแล้วพี่วุฒิเชิดสิงโตมังกรต่อเลยนะนะครับอย่าให้ขาดช่วงเตรียมตัวเลยนะครับ
สักเก กาเม จารู เป คิริสิขังระตะเตจันตาริเก วิมา เน อีเประเท จักขาเม ตรุวนะคะหะเนเคหะวัตุมิเกเต อุมาจยันตุเทวา จนะธนะวิสเมยะคะคันธพนา รา อิงคันตาสังติเกยังมุนิวัระวัจนังสาธโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทัน ตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทัน ตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทัน ตา
ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา ทั้งสิบโลกธาตุหมื่นจักรวาลเสด็จมาจากสูงสวรรค์ ทั้งสิบหกห้องช่องบนเทวัน อีกสิบสี่ชั้นบาดาลอัญเชิญมา อัญเชิญองค์อินทร์พรหมท้าวปักษา เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญงานมงคล ตามยุบลบทโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเลบนเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชลดหลวงพระสวงคลัง ทั้งพญานาคปู่ศรีสุโธผู้มีฤทธิ์ ตราบทั่วทิศพระสุธาแดนอีสาน ตลอดทั้งปู่ฤาษีผู้ทรงญาณ จงบันดาลมาช่วยด้วยศักดา องค์มหาราชสามพระองค์ทรงจุติ องค์พระปิยมหาราชาสูร พระนเรศกอบกู้ชาติไทยทั้งปวง ตากสินสวงราชาไทยอัญเชิญมา พระยาครุฑยุทธนาคจงบังเกิด เสด็จเปิดธรณี พิธีบวงสรวง เทพเทวาอัญเชิญเถิดข้าทั้งปวง น้อมบวงสรวงครุฑเทวานาคาคี
พบนครบาดาลสวงสวรรค์ วิมานนาคา มหาราชราชา องค์นาคา เจ็ม บดี องค์ปฐมแห่งวัดนาคนาคา พญา นันตนาคราชนกอธิวาทมหาราชราชา ทรงพระบุญญา ด้วยพระบารมี พระนางอุสานันตาวดีเท วีทรงงามนาชี สีชายาเอกอนันต์ วันพาไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาลลูกหลานโยสาธุการพระผู้ทรงญาณ ด้วยพระบารมี องค์พญา นาคุณกาลิน นาคนาชิน แห่งวังนาคา ทรงหักษา พระศาสนา แห่งองค์สัมมาสัมพุทโค ดม สง่าสม ด้วยพระบุญญา พุทธา บูชามหานาคนาชี พระนางเทวีสีนามธโน โห นาคูแห่งวังบาดาล ตำนานองค์ผู้ผู้ชงลา องค์ทรงพระเมตตา ทรงบุญญา ทานบารมีพระองค์ทรงสีเดชพิธีป้องมาร พระนางทองคำสีปานตะวันทรงงามประการได้เล่าขานสืบมา อง ชายาผู้บารมีสีผู้ชง องค์นาคนาคา องค์ปู่ศรีสุโธนาคราชเจ้าปากนาคาผู้ยิ่งใหญ่พระบารมีเกริกไกร เกิดไกรสมนามไทย ทิพบดีนาคนาคีผู้คองเขาเจ้ายาศรีปทุมมาชายาผู้องค์ผู้ทานผู้ทานบาดาลไทยเรื่องดิน วังนาเชียนคำชะโนดงามตระการ เมืองบาดาลองค์นาคานาชีศรีสุโธบารมีอธิบดี มหาราชนาคา มหานครบาดาลตำนานฝั่งซ้าย เธอไทยนาคา นาทีฝั่งทอง ทั้งของไทยลาวถวายบูชาศรีสัตนาคราช เบื้องบาทวันทา องค์ปู่องค์ญาด้วยพระบารมี ยารัตนาเทวี ศรีสัตยานีเท วี ศรีพระชายาแห่งองค์นาคาศรีสัตนา บาดาล ทรงงามตระการขวัญเมืองลานสางเวียงวังน้ำทอง ของเมืองคานาวู พุทธบูชาดวงมาลาถวยไทยพระองค์ พญาเพทธรานาคราช องค์จอม นแห่งวังนาคา องค์จอม แห่งวังนาคา ปกป้องมนุษย์จากของหมู่มารทรงงามตระการผู้บานไทยปาดพระบง ดำรงธรรมด้วยน้ำพระทัยอาหาองค์พระทรงเมตตาแห่งห้องมาวารี อัญญาเรนทาสินีเท วี ผู้บารมีเทวีบาดาลผู้บารมีเทวีบาดาล บา เน สองหัตถาลูกยอ หวยไทยพอพระองค์ทรงมหานาคราไทยดินฟ้าบอปาน วานั้น พญาดำแสนสิริจันทนาคราชมหานาคในโลกา กันหาโคตมะนีนาที่ไทยบาดาลตามตำนานปฐมต้น มนอารักษ์ห้วยไทยยามาใกล้มนุษย์โลกมาปกตั้งแผ่บัง ฟังองค์ชายานีพนางมนตามณีนาคือมาเทวี โคพระบารมีไทยองค์ดำผ่านแต่การ ละนาน พญายัตสมันนาคราชจอมปาดนาเทวาสถาปัตยกรรมสร้างพลังเจ้าจอมวาลี ชายาโคบารมีไทยองค์มเหสีโมยลินลนีเทวีสีเวียงบาดาลบวน บนมหานาคานิพญาคันตสีเทวาเทวดาบ่มีฤทธิ์เกิงผลดินฟ้า บาสาบาดาลไทยโคชายามเหสี สิริมายา นาชินีเทวี ผู้งามเอี่ยม แม่ ทรงงาม โอ้ ย ละนา นา ทิบดีทรงบารมีสีนาคาวา ขอบุญแห่งจอมกษัตริย์มหาราชของเจ้านาคา บุญญา แผ่ไพศาล งามตระการวิมานนาคา เพื่อคุณพระศาสนา ขอบูชาแด่มงคล บันดาลดลนาคาธิ บดี
นะครับการลำถวายจบแล้วอ้าว